สวัสดีครับพี่น้องชาวครีเอเตอร์และชุมชนชาว YouTube นะครับท่านที่นิยมชมชอบงานปลูกต้นไม้และงานบอนไซนะครับในคลิปนี้ท่ามกลางความหนาวเย็นนิดๆนะฮะผมจะนำเสนอมะขามนะครับเป็นมะขามที่เลี้ยงไว้นะฮะปรับเปลี่ยนทรงมาหลายรอบแล้วนะฮะคราวนี้จะมา ไม่ได้เปลี่ยนทรงแล้วครับมาเลี้ยงเขาอย่างไรให้เต็มฟอร์มเร็วนะฮะเป็นเทคนิคที่ผมเองค้นพบนะฮะเลี้ยงมะขามในกระถางจริงเลย นะ แล้วก็นำมาปรับทรงนะสร้างรายละเอียดไปจนกระทั่งเมื่อได้โตเต็มที่นะฮะเมื่อได้ฟอร์มเต็มแล้วค่อยยกออกมานะครับมาดูกันครับมาดูครับ มะขามต้นนี้ก็ได้ได้ตอเงี้ยครับคอยาว นะเมื่อสร้างไม้ ทรงแล้วไม่ได้นะครับผมก็เลย เอามาลองสร้างแบบลีลาบ้างนะครับก็เลยตวัดกลับมาทางนี้นะฮะมาดูกันนะครับว่า มันเลี้ยงยังไงก็ไม่โต นะครับผมก็เลยจะต้องปลูกลงในกระถางแล้วก็ใช้วิธีการ หมักนะครับ นะครับหมกลงในกระถางเลย นะครับ กะละมัง แบบนี้เป็นกะละมังซึ่งเป็นกระถางนะฮะเพาะเลี้ยงนะครับจะมีขนาดเล็กขนาดใหญ่ แบบนี้นะฮะอันนี้ขนาดใหญ่นะครับหมกถ้าเรามีกระถางขนาดนี้เราก็หมกลงในกระถางใบใหญ่ กะละมังใบใหญ่กระถางต้องใบใหญ่นะครับ นะฮะเรามาเขี่ยดินออกก่อนเอาดินออกก่อนนะครับ เพื่อว่าที่จะบีบกระถาง นะครับผมจะบีบกระถาง เอาดินออกก่อนแล้วก็ หลังจากนั้นก็จะเลี้ยงลงไป ในกระมังนี้แหละนะเดี๋ยวมาดูกันอีกทีหนึ่งว่าจะเป็นอย่างไร พยายามไม่กระเทือนเขามากนะฮะ เอาดินออกนะฮะสักประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ผมไม่ตัดนะฮะ ผมจะไม่ตัดเลยผมจะม้วน เอ่อ ม้วนรากนะครับ ให้ลงในกระถางนะเมื่อผ่านไปอีกสักการเปลี่ยนกระถางสักสองรอบนะฮะค่อยมา ตัดแต่งรากเขาอีกครั้งหนึ่งนะครับ มาดูครับอันนี้ผมก็เตรียมดินแล้วละรองพื้นด้วยปุ๋ย ปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ย เคมีนิดนึงนะครับ ใช้ดินใบกัมปู นะดูทรงเขาเป็นแบบนี้ เป็นเหมือนทรงลู่ลมเลยครับ นะครับจะให้ลู่ลมนะแบบนี้ฮะสลิงลงอย่างนี้เลยก็น่าจะโอเคอยู่ นะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกครั้งหนึ่งนะฮะแต่ตอนนี้ก็มา ใส่กระถางแล้วก็มาดูครับตามประสบการณ์ของผมแล้วนะฮะผมผม ปลูกใส่กระถางจริงแล้วก็หมกลงในกระมัง นะก็ได้ผลนะฮะ ไม้โตเร็วสร้างฟอร์มได้ ได้เร็วนะครับไม้ก็เจริญเติบโตอุดมสมบูรณ์ นะครับโดยใส่กระถางลงไปอย่างเงี้ยฮะ นะฮะใส่กระถางจริงเลย นะครับ ใส่กระถางจริง ขณะเดียวกันเราก็สร้างฟอร์มไป นะฮะแล้วก็เอาดินปลูกลงไปนะดินปลูกนั้นข้อสำคัญจะต้องร่วนนะฮะผมใช้มะพร้าวสับ หรือจะเป็นใบก้ามปูก็ได้นะฮะ แต่อันนี้ผมใช้มะพร้าวสับ ผสมดินแล้วนะครับผสมอัตราส่วนดิน แล้วก็ใส่ปุ๋ยนะครับ แล้วก็ดูแล เหมือนเราปลูกไม้ ทั่วๆไปนั่นแหละครับ เพียงแต่ว่า พอเราเราปลูกในกระถางเขาจำกัดแล้ว นะเราก็ลงในกระมังเพาะเลี้ยง เหตุผลที่ผมทำแบบนี้นะครับก็เพราะว่า เอ่อถ้าเราปลูกใส่กระมังแล้วอยู่ๆมาบีบใส่กระถางอย่างที่ผมทำเมื่อกี้นี้นะฮะมันก็จะมีปัญหาในเรื่องของพืช ต้นไม้ชะงักการเจริญเติบโต นะฮะถ้าเราเลี้ยงในในกระถางไปอย่างเดียวนะฮะเขาก็ไม่โตฮะเลี้ยงเป็นปี นะฮะกิ่งก็ไม่โตสักที นะฮะแต่พอเราเลี้ยงในกระมังโตเร็ว แต่เมื่อมาบีบในกระถางก็ชะงักอีกนะฮะ แห้งลงนะฮะไม่โตไม่เจริญเติบโตสุดท้ายผมก็เลยใช้วิธีการปลูกในกระถางจริงนี่แหละ นะฮะปลูกในกระถางจริงเสร็จแล้วก็ หมกลงไปนะครับในกระ ในกระมังนะฮะปรากฏว่า เจริญเติบโตได้ดีครับ นะฮะจบฟอร์มเลยนะฮะ แล้วค่อยยกออกมาแล้วก็ตัดแต่ง ในส่วนของเอ่อรากนะครับ นะฮะหลังจากนั้นก็ นะฮะคัดกิ่งเข้าลวดอย่างเงี้ยนะครับ ก็ได้ได้โอเคอยู่ฟอร์มดีอยู่นะครับเรียบร้อยแล้วครับ ไม่ยากครับไม่ยาก เป็นเทคนิคการเลี้ยงให้พืชเจริญเติบโตได้ดี ใช้ได้กับไม้ทุกชนิดนะครับแต่มะขามเนี่ยเขาจะแกล่นนะฮะพอพอเราเลี้ยงไป เดี๋ยวผมต้องสลิงอย่างนี้ลงแล้วกันนะฮะผมจะสลิง นะครับสลิงลงเนี้ยนะฮะ เข้าลวดซ้ายขวา ผมจะให้ดูด้านบนของไม้นะฮะ ผมเข้าลวดล้อแบบแบบ ตกกระถางนะฮะแต่ว่าให้เอ็นไม้มาทางนี้เพราะว่าไม้เขาไม่มีสวดมีทรง นะฮะเล่นไม้ทรงต้นก็ไม่ได้เพราะมะขามมันคอยาวผมก็เลยเลี้ยงกิ่งเดียวเลยนะตัดทดออกหมด แล้วก็แยกซ้ายขวาเหมือนตกกระถางฮะก็กลับวกกลับแบบนี้ฮะย้อนกลับแบบเหมือนลู่ลมอย่างเงี้ยครับ แต่คงไม่ทำลู่ลมนะฮะ คงจะสร้างไม้ในลักษณะนี้เท่านั้นเอง นะครับก็สลิงเดี๋ยวผมจะสลิงตรงนี้ลงมานะครับ สลิงพอให้เขา นะฮะอย่างเงี้ยฮะ แล้วก็จะวกกลับเองก็เหมือนเหมือนลักษณะก็คงเหมือนกับไอ้ ตกกระถางนะฮะประมาณนี้ครับ แต่ไม้ถ้าทำตกกระถางจริงนั้นทำยากครับเพราะว่ามะขามนั้นก็จะโตขึ้นด้านบนไม้ทุกชนิดแต่โตขึ้นด้านบนหมด เราก็ต้องเลี้ยงในลักษณะนี้นะฮะ เดี๋ยวก็จะคัดกิ่ง นะครับช่วงนี้ก็จะเก็บไว้อย่างนี้ก่อนนะครับกิ่งผมก็บิดเป็นรูปตัว U ไอตัว S นะครับซ้ายขวาซ้ายเอี้ยวไปเงี้ย ในส่วนที่ S ด้านนอกนะครับอย่างนี้นะฮะไม้แบบนี้เราก็โค้งนอก เขาเรียกว่าโค้งนอกนะครับ นะเข้าลวดให้ถึงนะครับ ถ้าถ้าเข้าลวดถึงอ่ะ มันจะดัดได้นะครับเพราะมะขามเหนียวมาก นะครับ ถ้าไม่ ลวดไม่ถึงนะฮะลวดแข็งไม่พอเนี่ยเขาจะ พอเราดัดแล้วก็จะดีดกลับ ลวดผมใช้เบอร์สี่ สี่จุดห้า นะครับก็จะเป็นลักษณะนี้นะฮะ เดี๋ยวสร้างรายละเอียดของกิ่งแล้วจะสวยเองนะครับไม้ ผมตัดกระชับปลายเพื่อที่ให้เขาแตกใน มะขามนะฮะพอกระชับปลาย แล้วก็อัดปุ๋ยลงไปนะฮะก็จะจะสามารถที่เจริญเติบโตได้ดีมาก กิ่งไหนเราไม่เอาเราต้องรีบเอาออกนะครับเพราะเขาจะได้ไม่แย่งอาหาร นะครับ โค้งใน โค้งในเอาออกนะครับ โค้งนอกเอาไว้ นี้อยู่ด้านนี้อันนี้ ดึงหลังได้ไหมนะครับค่อยว่ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ปุ๋ยที่ใช้ ผมจะใช้ปุ๋ยสูตรเสมอนะครับ ใส่แล้วก็อาบน้ำให้เต็มที่นะฮะเขาจะได้ไม่ อ่า อาบน้ำให้ให้ปุ๋ยละลายเลยนะฮะถ้าอย่าให้ปุ๋ยค้างแบบนี้นะครับถ้าปุ๋ยค้างแบบนี้เขาจะ มีโอกาสทำให้ไม้น็อกนะครับ โอเคครับเรียบร้อยครับ ให้ดูเพียงเท่านี้ก่อนนะฮะ เราก็จะทิ้งไว้ประมาณสัก อ่าเป็นปีนะฮะต้องเป็นปีเลยนะครับ อ่าจึงจะเต็มฟอร์มนะฮะไม้จึงจะโต สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็คงจะสรุปเพียงเท่านี้ว่า ไม้มะขามที่ไม่มีลีลาบางทีเราไปขุดมานะครับส่วนที่อยู่ใต้ดินนี้คอยาว จะไปสร้างทรงต้นอะไรก็ไม่สวยแล้วผมก็เลยตัดตรงนี้นะฮะตัดทดก็แตกพอแตกก็สร้างกิ่งเดียวครับกิ่งอื่นเราออกหมดตรงนี้ก็ค่อยค่อยเหลาฮะทำเป็นซากไป นะครับปล่อยทิ้งไว้ซากไปนะครับ เขาจะเขาจะทื่อนะฮะ เราต้องเหลาออกนะฮะใช้เครื่องมือเหลาออกแล้วก็สร้างกิ่งเดียวให้ให้ล้อกับทรงตกกระถางกันเองนะฮะผมผม อ่าให้ตีกลับ เอียงมุมกลับแบบนี้ฮะ เอ่อมันเป็นลีลา เป็นธรรมชาติเป็นอิสระทำให้เราไม่เบื่อในการสร้างงานนะครับจะเป็นทรงอะไรก็สร้างไปก่อนกันแล้วกันนะฮะใครชอบทรงไหนเรียกว่าทรงตามใจฉันนะฮะ ก็แล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะครับทุกท่านที่ติดตามรับชมเดี๋ยวอย่างไรจะนะมาอัพรีวิวให้ทราบเป็นระยะนะครับตอนนี้เวลาเราเลี้ยงไม้นะฮะถ้าไม้เขาอวบใบอวบอะไรเจริญเติบโตดีนั่นแหละฮะเราก็สร้างไปสร้างฟอร์มไปเมื่อจบแล้วก็ยกกระถางออกมาโชว์ได้เลย นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับทุกท่านครับ
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Da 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 da.